ขณะเดียวกันนะครับวันนี้นะครับทีมข่าวคมชัดลึกได้มีโอกาสไปพูดคุยกับผู้ที่ เป็นเจ้าหน้าที่ที่มีความเชี่ยวชาญแล้วก็ผลิตอาวุธสงครามให้กับกองทัพนะครับหลังเกิดเหตุคนร้ายได้ก่อเหตุลอบวางระเบิดบริเวณปากซอยรามคำแหง สี่สิบสามทับหนึ่ง เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับว่าอาวุธที่ใช้ในการประกอบแล้วก็กลุ่มไหนใครเป็นผู้ที่มีโอกาสที่จะน่าจะผลิตอาวุธเหล่านี้แล้วเกิดเหตุขึ้นมาแบบนี้นะครับไปตรวจสอบได้จากรายงานของคุณวรพันธุ์สุขแก้วครับ
ภาพเหตุการณ์ระเบิดจากกล้องวงจรปิดปากซอยรามคำแหง สี่สิบสามทับหนึ่ง เมื่อคืนวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมา ภายหลังจากการตรวจพิสูจน์วัตถุระเบิดพบว่าคนร้ายใช้ระเบิดแสวงเครื่องแรงดันต่ำก่อเหตุ โดยประกอบไปด้วยตะปูและสายไฟ รวมถึงดินดำเป็นชิ้นส่วนหลักซึ่งทางด้านพันตรีทรงพลเอี่ยมบุญฤทธิ์ผู้เชี่ยวชาญอาวุธสงครามกล่าวถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าระเบิดประเภทแสวงเครื่องแรงดันต่ำหรือ Low Explosive ใครก็สามารถทำได้เองโดยไม่ต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญวัตถุดิบจะใช้ดินดำหรือดินพุเป็นส่วนประกอบหลักก่อนใส่สะเก็ดระเบิดสามารถจุดด้วยประกายไฟหรือไฟฟ้าแตกต่างจากระเบิดแรงดันสูงหรือ
ไม่เข้าเลยนะ
High Explosive ที่จุดชนวนด้วยเชื้อปะทุวัตถุดิบหายากเช่นปุ๋ยยูเรียและต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญประกอบขึ้นมารวมถึงระเบิดแสวงเครื่องแรงดันต่ำที่ใช้นี้ไม่มุ่งหวังเอาชีวิตเพียงแต่ใช้ข่มขู่เพราะลักษณะการทำลายล้างไม่รุนแรงหรือสะเก็ดระเบิดจะกระจายลงพื้นระดับต่ำได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อย
มันไม่มีอะไรอันตรายไม่มีอะไรน่ากลัวนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เอาแค่ลูกพลุมาหรือดินดำมาใส่ในอะไรบรรจุอะไรสักอย่างหนึ่งในกล่องในอะไรก็ได้แล้วในนั้นก็แล้วก็จะโรยตะปูเรือใบอะไรต่างๆไว้หรือโรยน็อตโรยสกรูอะไรต่างๆเพื่อให้เกิดเป็นสะเก็ด นะครับเพราะฉะนั้นพวกนี้ทำง่ายแล้วก็จุดด้วยไฟฟ้าธรรมดา นะครับยิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนไปแกะไปเอาพลุมาอย่างเงี้ยมันทำไม่ยากหรอกแต่ถามว่าอันตรายแค่ไหนพลุนี่ต้องอยู่ใกล้จริงๆนะครับถึงจะเกิดอันตรายแรงอัดแรงดันได้คือประมาณสัก ต้องอยู่ สองสาม เมตรอะแค่นี้นะฮะ สองสาม เมตรส่วนสะเก็ดของมันเนี่ยมันไม่มันไม่วางแบบมาตรฐานเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่จะต่ำสะเก็ดจะต่ำจะโดนขาโดนอะไรไม่ค่อยไม่ค่อยมีอันตรายมาก
ในส่วนของสาเหตุที่เกิดขึ้นพันตรีทรงพลมองว่าเป้าหมายคนร้ายน่าจะอยู่ใกล้กับจุดของระเบิดและน่าจะเป็นการขัดผลประโยชน์ในพื้นที่ดังกล่าวในส่วนประเด็นการเชื่อมโยงสถานการณ์สามจังหวัดชายแดนใต้เมื่อดูจากชิ้นส่วนระเบิดในครั้งนี้ถือว่าอานุภาพร้ายแรงน้อยกว่าระเบิดที่ภาคใต้แต่ทางป้องกันคือการที่กรุงเทพมหานครต้องทำแท่งแบรีเออร์เป็นตัวยูความสูงหนึ่งเมตรยี่สิบเซนรอบจุดที่ทิ้งขยะทั่วไปเพื่อป้องกันเหตุในลักษณะนี้
จะต้องมี barrier ปูนซีเมนต์ วางอยู่ด้านหลังกองขยะที่จะทำให้มีระเบิดแล้วมันจะกระจายเข้าไปหาตามร้านค้านึกออกไหมครับ ด้านถนนไม่ต้องไปปิดนะเพราะยังไงก็ต้องขนขยะออกแต่ว่าด้านที่ไปด้านหลัง นะครับด้านที่จะไปโดนประชาชนได้ที่เดินอยู่บนฟุตบาทบนหรือร้านค้านั่งกินข้าวเขาอยู่ให้ใช้ barrier สูงประมาณเมตรยี่สิบไม่ยากอะไรเลยเหมือนเป็นขอบเขตด้วยซ้ำไปว่าเอ๊ะ ตรงนี้เป็นเป็นที่อยู่ของถังขยะ
ส่วนใหญ่คนร้ายมักใช้กล่องพัสดุใส่วัตถุระเบิดและวางใกล้กับจุดที่คนไม่สังเกตคือที่ทิ้งขยะจึงฝากบอกประชาชนหากพบเห็นกล่องในลักษณะดังกล่าวควรระวังเป็นพิเศษแต่ที่สำคัญกล้องวงจรปิดถือเป็นการป้องปรามที่สำคัญในการสอดส่องการกระทำผิดของกลุ่มคนดังกล่าวนิธิไตรสุภสินถ่ายภาพวรพันธุ์สุขแก้ว รายงานครับ
ขอบคุณคุณวรพันธ์นะครับ และช่วงนี้ไปตรวจสอบประเด็นข่าวสำคัญที่เกิดขึ้นในรอบวันกับลุยข่าวร้อนไทม์ไลน์ครับ แปดนาฬิกา รัฐมนตรีกลาโหมพลอากาศเอกสุกำพลสุวรรณทัศน์ปฏิเสธรัฐไทยก่อเหตุลอบทำร้ายรองผู้ว่ายะลาและบุกยิงฐานปฏิบัติการของทหารที่อำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสตามที่แกนนำ บี อาร์ เอ็น ออกมาแถลงระบุเป็นการใส่ร้ายไทยขณะที่นักวิชาการด้านสันติวิธีเสนอให้สมช.ตั้งวอรูมในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เพื่อประเมินสถานการณ์และประเมินผลการคุยกับ บี อาร์ เอ็น ส่วนรองนายกรัฐมนตรีร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงบอกถ้าคุยไม่สำเร็จขอไปพูดคุยกับฮัสซันตอยิบด้วยตัวเองด้านหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์อภิสิทธิ์เวชชาชีวะเรียกร้องนายกรัฐมนตรีทบทวนเจรจากลุ่ม บี อาร์ เอ็น ก่อน สิบสาม มิถุนายนนี้เพราะไม่สามารถคุมเหตุการณ์ความรุนแรงในพื้นที่ได้จริงย้ำรัฐบาลต้องชัดเจนทิศทางแก้ไฟใต้ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีนายกรัฐมนตรีชี้แจงประเด็นผู้นำฝ่ายค้านอภิปรายรัฐบาลจัดสรรงบประมาณรวยกระจุกจนกระจายยืนยันศักยภาพการแข่งขันของไทยดีขึ้นจึงต้องเดินหน้าพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานยืนยันลงทุนในร่างพรบเงินกู้สองล้านล้านบาทไม่สูญเปล่า เก้านาฬิกาสามสิบนาทีคณะแพทย์รายงานอาการอาพาธหลวงพ่อคูณวันนี้ไม่มีไข้รู้ตัวรู้เรื่องตื่นตัวค่อนข้างดีขึ้นชัดเจนเสลดเสมหะลดลงและหลวงพ่อบ่นอยากกลับวัดแต่แพทย์ยังไม่อนุญาตและช่วงนี้ยังให้ทำกายภาพต่อเนื่อง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีตำรวจนครบาลเร่งสืบสวนสอบสวนเหตุระเบิดหน้าซอยรามคำแหง สี่สิบสามทับหนึ่ง โดยให้น้ำหนักเรื่องของการสร้างสถานการณ์การเมืองมากกว่าความขัดแย้งระหว่างกลุ่มผู้ค้าด้วยกันและเชื่อไม่เชื่อมโยงภาคใต้ ขณะที่พลตำรวจตรีอดุลณรงค์ศักดิ์รองผบชนเผยกรณีที่มีข้อความในโซเชียลมีเดียไม่ให้ประชาชนเดินทางสัญจรไปยังสถานที่ที่มีคนพลุกพล่านเพราะวันเกิดเหตุระเบิดซ้ำแจ้งเรื่องดังกล่าวไม่เป็นความจริงและไม่มีคำแจ้งเตือนในลักษณะดังกล่าวออกจากบชนแต่อย่างใด สิบนาฬิกาสามสิบนาทีสาวเมืองเพชรใส่เกียร์ผิดพุ่งชนประตูธนาคารกสิกรกลางเมืองลำปางพังเสียหายหลังหวังดีเห็นสามีจอดรถไม่ตรงช่องจึงอาสาออกมาขยับรถให้ทั้งลูกค้าและเจ้าหน้าที่แตกตื่นต่างคิดว่าเป็นการปล้น สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีหลังเจรจาสามวันพม่าตกลงจะเปิดการเจรจาทางการเมืองกับกลุ่มติดอาวุธชาวคะชินที่หวังกันว่าจะเปิดทางไปสู่การยุติการสู้รบที่ดำเนินมานานสองปีองค์กรเอกราชคะชินเป็นกลุ่มชนกลุ่มน้อยติดอาวุธกลุ่มสำคัญกลุ่มสุดท้ายในพม่าที่บรรลุข้อตกลงกับพม่าสำหรับการเจรจาการเมืองที่จะเกิดขึ้นจากนี้จะเป็นเรื่องการจัดตั้งคณะผู้สังเกตการแก้ไขปัญหาผู้อพยพและเรื่องกองกำลังติดอาวุธ และทั้งหมดนี้คือประเด็นข่าวสำคัญที่เกิดขึ้นในรอบวันที่ผ่านมานะครับวันนี้ผม wootthinan นาฮิมพร้อมทีมงานขอลาคุณผู้ชมไปก่อนคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ